สวัสดีครับ ผมนฤมณัฐ พลสงคราม บวงจุดหกสี่ทับสี่ครับ วันนี้จะพาไปทำงานวิชานันทนาการนะครับ งานที่หนึ่งโครงงานที่หนึ่งจะทำเรื่อง ท่องเที่ยวครับ จะไปท่องเที่ยวที่คลองประปาครับ เรียนเชิญรับชมได้เลยครับ ขอบคุณครับ
ไม่ได้ใจร้าย ที่เดินออกมา ไม่ได้จะทำให้เธอ เสียใจ ในบางอารมณ์ เกินจะเคลียร์ไว้ แค่อยากออกไป ให้ใจ หายดี แค่ต้องการ เพียงอยากขับรถออกไป เวลาที่เป็นทุกข์ใจ ไม่
สวัสดีครับ อันนี้คือคลองประปานะครับ แล้วก็มันจะเป็นเส้นทางไปเรื่อยๆ นี่คือถนนที่คลองประปาที่ผมจะขี่ไป ไปเที่ยวก็คือบ้านไปบ้านเพื่อนนั่นแหละทุกทุกปีใหม่จะเป็นเราจะไปเที่ยวด้วยกันตลอด ก็คือว่า นี่แหละครับ ผมจะพา อาจารย์ไปชมกันเลยครับสวัสดีครับ ตามทางไปเรื่อยๆครับ
แล้วฉันจะกลับมา หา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  หา หาหาหา หา
นี่นะครับ ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือคลองประปาครับ เอ่อก่อตั้งเมื่อพศสองห้า สองห้าสองหกนะครับ ห้ามนำน้ำซักผ้าหรือว่าที่สูบน้ำจะ ห้ามจับสัตว์น้ำห้ามเลี้ยงสัตว์ ห้ามจอดรถอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือว่านี่ คือคลองประปาครับ ขอบคุณครับ ตรงนี้ที่ผมยืนอยู่นะครับ ก็คือประตูน้ำช่วยชะลอน้ำวัดค่าของน้ำแต่ละวันก็จะมีค่าของมันค่ามาตรฐานอะไรแบบนี้นะครับ โอเคครับ
ไม่ต้องคิดอะไร
สวัสดีครับ สถานที่ท่องเที่ยวใกล้เคียงนะครับ วัด พร้อมพลสุธาสุทาวาสนะครับ นี่ก็คือว่าแวะมาก่อนจะ ไปเข้าบ้านที่บ้านพักครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อันนี้เราก็มาสถานที่ท่องเที่ยวที่แวะมาจากทางผ่านอีก ที่จะจะไปบ้านนะครับ ก็คือนี่คือ ฟาร์มป้าจิบอะไรที่เขาเรียกครับ นี่ก็ไปดู คืออาจจะเป็นเพื่อนผมก็ได้นะครับ อันนี้ก็มีชื่อของมัน ทองเอกกับชบานะครับ อันนี้ก็ดู เออเห็นนะครับป้าจิบฟาร์มก็นั่นแหละครับ ชื่อก็ขึ้นก็ นี่ก็คือนามีนามี ปลูกต้นไม้ โอเคครับ ขอบคุณครับ
ไม่ต้องคิดอะไร
โอเคครับ ผมก็ <laughs> ปิดคลิปนะครับ อันนี้ก็คือ ท่องเที่ยวหนึ่งวันของผม เดี๋ยวจะก่อนจะปิดคลิปจะมีอีกนิดนึงก็คือไปดูบ้านที่ผม กินเลี้ยงกับเพื่อนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็คือบ้านที่พวกผมพักอยู่นะครับ เดี๋ยวจะ กล้องให้ดูนะครับ